เธอจ๋า เมนูของทอดก็มาค่ะ ไส้กรอกแดงทอดในตำนานนะคะ ไส้กรอกกรอบๆ กรอบๆ นะคะ น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดกำลังดี ถ้าชอบกดหัวใจ กดเม้นต์ กดเซฟเลยนะคะ เอาเริ่มจากเจียวพริกกันก่อนเลยเธอ น้ำตาลปี๊บหนึ่งค่ะ ส้มมะขามหนึ่งค่ะ น้ำปลาหนึ่งค่ะ น้ำเปล่าหนึ่งค่ะ อย่างละ 1 ทัพพีนะคะ ซอสพริก 1 ช้อนโต๊ะ เคี่ยวพองวดใส่พริกป่นตามใจชอบ แล้วตามด้วยอะไร พริกทอดที่เราทำไว้ โรยผักชีให้หอมๆ เลยค่ะ เอาไส้กรอกนะคะ บ้างค่ะ ทอดไฟกลางนะคะ ใช้เวลานิดนึง เราต้องไล่ความชื้นออกจากของทอด เพราะอะไร กว่าฟองมันจะหมดเนี่ย ความชื้นมันจะออกหมดพอดี เพราะฉะนั้นผิวมันจะกรอบ เคล็ดลับของทอดเลยเหมือนกันทุกอย่าง อันเนี้ยฟังเสียงจะเธอ กรอบสนั่นมากเนี่ย เวลาเขาทอดอะ เขารีบทอดเนอะแม่ค้าเนอะ ถ้ากรอบๆ อย่างเงี้ยกินตายเลยทีเนี้ย เมนูเอาตัวรอดสำหรับปีใหม่นี้ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดกำลังดี เจอผิวกรอบๆ เคี้ยวกันเพลินๆ สนุกๆ ไปเลยเธอ เอาตัวรอดง่ายๆ ถ้าชอบกดหัวใจ กดเม้นต์ กดเซฟนะคะ ขอให้สุขภาพดีนะคะ Happy New Year ค่ะ